เสนาธิการร่วมเพื่อร่วมทำการเคารพธงชาตินะคะขอกราบเรียนเชิญพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณ พลเรือเอกชัยสุวรรณภาพ พลเรือพลเอกชูเกียรติตันสุวัฒน์นะคะพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีค่ะ อดีตผู้ว่าสนธิเตชานันท์นะคะ เรือตรีแซมดินเลิศบุตรค่ะและวันนี้นะคะพบกับนายอำเภอสมโพธิโชติชูช่วงด้วยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พระเลิงประเทศชาติไทยทวีชัยชโย ชัยโย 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 พี่น้องกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ กองทัพธรรมผู้รักชาติทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศจากมวลมหาประชาชนที่มาร่วมกันถวายสัตยาธิษฐานเมื่อวานนี้นั้น จะเป็นพลังส่งให้ข้าราชการที่รักดีคิดดีเพื่อชาติบ้านเมืองทุกฝ่ายรวมทั้งพลเรือนตำรวจทหารมาร่วมกับเราอย่างมั่นใจยิ่งขึ้นขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีแขกพิเศษที่จะเป็นตัวแทนของคณะเสนาธิการร่วมนะคะขึ้นมาพูดคุยกับพวกเรานะคะ นายอำเภอสมโพธิโชติชูช่วงนะคะพี่น้องคงจะจำได้นะคะนายอำเภอที่อำเภอสามชุกนะคะ โดนย้ายเพราะโทษฐานที่มีความรักชาติมากเกินไปค่ะพี่น้องปรบมือต้อนรับนายอำเภอสมโพธิโชติชูช่วงค่ะ
กราบนมัสการ ท่านสมณะ กราบสวัสดีพี่น้องคนไทยผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ต้องกราบเรียนว่า ด้วยความตั้งใจครับ ว่า อยากจะมากราบเรียนกับพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยและสารวัตร รวมถึงพี่น้องข้าราชการสังกัดมหาดไทยและ ข้าราชการพลเรือนทุกท่านครับ ว่า ถึงแม้ว่า อำนาจที่ไม่เป็นธรรม มันจะใช้เพื่อย่ำยีคนดี แต่ถ้าคนดีไม่ก้มหัวให้ อาธรรม อำนาจที่ไม่เป็นธรรมก็ไม่สามารถจะมากดขี่บังคับได้หรอกครับ มีคนถามว่า เป็นอย่างไรบ้าง ผมก็ตอบไปว่า นักปกครองถูกสอนกันมาว่า ให้ทำตัวเหมือนเทียนไข เพราะเขาบอกว่าเทียนไขมาลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมาลายไปเหลือสิ่งใดไว้ทดแทน และ ก็ตอบเขาไปว่า ไม่กลัวหรอกครับถึงแม้ว่าจะถูกใช้อาวุธปืนและระเบิด เอ็ม หกสิบเก้า ถล่มบ้าน ถึงแม้จะถูกโยกย้าย เพราะเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือโลกล่ายังมีคน อำนาจอาวุธกลหรือจะสู้อุดมการณ์ นี่คือสิ่งที่ตอบกับพี่น้องไป และวันนี้ครับ ระหว่างที่ขับรถมาเพื่อจะมาที่นี่ ก็ได้ ฟังคำแถลงการ ของสรส ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าย่อมาจากอะไรพี่น้องคงจะตอบได้นะครับสรสออกแถลงการ เหมือนกับ ไส้เดือนที่ถูกขี้เถ้ากำลังจะตาย เหมือนกับ มันร้อนมันรนถึงขนาดข่มขู่ ศาลรัฐธรรมนูญข่มขู่ปปช ถ้า พวกเราได้ฟังก็คงจะนั่งหัวเราะว่า เวลาสุนัขมันจะกัดมันไม่เห่าครับ ถ้ามันเห่าคือมันไม่กล้ากัดแล้วมันกลัวจะหนีแล้วครับ เพราะเสือ ยิ่งเจ็บมันยิ่งเงียบ เงียบเพื่อซุ่มรอเวลาที่จะเอาคืนคนที่ให้มันเจ็บมันปวดแต่ถ้าสุนัข พอเริ่มมันก็เห่าแล้วครับแล้วมันก็หนี นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนว่าสรสเขาทำอย่างนี้ แต่ว่าที่ น่าจะนำมากราบเรียนมากที่สุดคือวันนี้ครับ ผมต้องแบกธงชาติห้าร้อยผืนครับ จาก ธงชาติผืนเล็กๆนะครับ จาก คปท.เพราะจอดรถไว้ที่นั่น มาที่นี่ เพื่อ นำเอา น้ำจิตน้ำใจหัวใจที่กล้าแกร่งของพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอสามชุกเพราะวันที่ผมเดินทางมารับตำแหน่งมาช่วยราชการที่วิทยาลัยกรมวิทยาลัยการปกครอง พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านบอกนายอำเภอครับ ถ้านายอำเภอไป เยี่ยมพี่น้องไม่ว่าจะเป็นกองทัพธรรมหรือคปท.หรือกปปส.พวกผมฝากธงชาติห้าร้อยผืน แทนหัวใจของพวกผมว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเขารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถึงแม้ว่า วัน ดังกล่าวบางคนอาจจะได้มาร่วมหรือไม่ได้มาร่วมแต่เขาก็ฝากธงชาติมาให้พี่น้องโบกเพื่อแสดงว่าเราเทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพร้อมที่จะพลีชีพเพื่อรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ นี่คือ สิ่งที่กำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอสามชุกฝากผมมากราบเรียนกับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับ และ เขาก็ฝากคำถามมาเหมือนกัน ว่าที่กระทรวงมหาดไทย กำนันผู้ใหญ่บ้านบางส่วน ไม่ใช่ทุกส่วนนะครับผมเรียนยืนยันได้เลยครับพี่น้องในอำเภอปลัดจังหวัดรองผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนมากครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มาร่วม ทำยุทธการที่จะ ข่มเหง ลามไปถึงจะให้เกิดการนองเลือดเกิดการฆ่าฟันกันระหว่างพี่น้องคนไทยด้วยกันโดยใช้ กำนันผู้ใหญ่บ้านและข้าราชการฝ่ายปกครองเป็นเครื่องมือครับเขาไม่มาครับ เพราะ เขารู้ผิดชอบชั่วดีครับ เขารู้ มีเขาตั้งคำถามมาบอกว่า อยากจะถามเหมือนกันว่าคนที่คิดอย่างนั้น เมื่อหลายเดือนก่อน ก็ไปนั่งปรบมือเชียร์ตั้งอาชีวะลบหลู่จับจ้วงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันหนึ่งก็ไปยืนบนเวทีที่โคราช ประกาศบอก ในเมื่ออยู่กันไม่ได้ก็แยกประเทศซะ บ้านเรา มีปืนตั้งสิบล้านกระบอก จะสู้กันเมื่อไหร่ก็ได้ แล้ววันหนึ่ง หลังจากพี่น้องเราไปทวงคืน ความถูกต้องที่กระทรวงมหาดไทยบอกขอให้ เอาความถูกต้องเพื่อ มาถวายให้กับองค์ปฐมเสนาบดีของกระทรวงมหาดไทย คือกรมพระยาดำรงราชานุภาพเพราะ ท่านเป็นคนสั่งสอนนักปกครองมาว่า ให้มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข แล้วท่านเคยพูดกับ ข้าราชการปกครองเคยพูดกับเจ้าเมืองหลายเมืองว่าเจ้าคุณ อำนาจไม่ได้อยู่ที่พระแสงดาบราชตรา หากอยู่ที่ศรัทธาต่างหาก ถ้าเจ้าคุณทำให้ราษฎรรักและศรัทธาไม่มีใครปลดท่านเจ้าคุณได้ แม้แต่ในหลวงเพราะในหลวงท่านก็ ต้องการให้ประชาชนรักและศรัทธาท่านเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ ข้าราชการฝ่ายปกครองคนมหาดไทยกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาจำใส่เกล้าใส่กระหม่อม แต่ คนที่มาเป็นเสนาบดีกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า หลังจากพี่น้อง สภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ คืนพื้นที่ให้ไป เพราะหวังว่าจะให้คนดีกลับมาทำงานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข เขาจะทำได้หรือครับเขาเดินผ่านไปตรงนั้นเขาจะมองหน้ากรมพระยาดำรงราชานุภาพได้หรือจะเดินออกไปอย่างเข้าไปอย่างสง่าผ่าเผยเพราะ ในใจ ในการกระทำ ตรงกันข้ามกับ ความคาดหวังที่นักปกครองที่ดีที่คนของมหาดไทยจะต้องทำครับ นี่คือสิ่งที่พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอสามชุกเขาฝากผมมาถาม ผมไม่ได้อาจเอื้อมจะถามเองหรอกครับเพราะผมเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย กับเสนาบดีผมไม่กล้าถามหรอกครับแต่กำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นสถาบันที่ องค์สมเด็จพระปิยมหาราช ท่านพระราชทานให้กับคนไทยเพื่อหวังว่าให้มีหัวหน้าราษฎรในหมู่บ้าน เป็นตัวแทนในการดูแลสารทุกข์สุขดิบบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน และวันนี้เป็นไงครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เขายังมีจิตสำนึก เขาก็ยังคงมุ่งมั่นดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านของผมยังดูแลชาวบ้านที่โดนพายุพัดบ้านเรือนพังเลยครับ แต่ขณะเดียวกัน ส่วนหนึ่ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่มา ผมจริงไม่อยากจะมาพูดพฤติกรรมของคนเร็วๆบางคนหรอกครับ แต่อยากจะเรียนว่า กำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นเหมือนพ่อ เป็นเหมือนผู้ดูแลลูกๆในบ้าน เขาต้องให้มาจากความเห็นชอบเห็นพ้องต้องกันของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน เพราะเขาต้องทำหน้าที่ ทั้งด้านการพัฒนาความชีวิตความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านวัตถุด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมือง ด้านจิตใจ กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ต้องดูแลทุกสุขต้องป้องกันปราบปรามโจรผู้ร้ายดูแลไปถึงโรคระบาดดูแลไปถึงเรื่องสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน แต่ก่อน เขาเลือกกันเปิดเผยครับ ระเบียบแต่ก่อนนี่เขาให้มาจากความสามัคคีปรองดองเห็นพ้องต้องกัน ใครอยากจะได้กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านอย่างไหน เขาเปิดเผยครับไม่ต้องไปแอบกากันในคูหา ให้ทุกคนไปยืนต่อแถวว่าเขาเห็นแล้วว่าคนนี้เป็นคนดีมีคุณธรรมมีความสามารถที่จะ เป็นหัวหน้าราษฎรในหมู่บ้านได้ก็ไปเข้าแถวกันใครต่อแถวมากที่สุดมีคนเห็นพ้องต้องกันมากที่สุด ก็มาทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน เพราะนอกจากเรื่องที่ผมบอกว่าไม่เลือกไม่ว่าเรื่องการพัฒนาเรื่องการรักษาความเรียบร้อยเรื่องการปกครองเรื่องการอำนวยความเป็นธรรมผู้ใหญ่บ้านกำนันต้องทำหมดครับ ทำไมจะต้องทำอย่างนั้นเพราะ กำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงและเป็นธรรมจริงๆนั่นคือภาพในอดีตที่เราเคยเห็น ผมเองครับ เป็นหลานกำนันครับ ตาผมชื่อกำนันซ้อนสุวรรณคีรี เป็นกำนันตำบลจะทิ้งพระอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา พ่อผมอดีตเป็นทหาร ผ่านศึกเมื่อครั้งสงครามโลก หลังจาก ไปอยู่ที่กาลันตันแล้วเราต้องคืนดินแดนให้ พ่อไม่เป็นทหารครับกลับมาทำนาแต่ ลุงผมที่เป็นผู้ใหญ่บ้านยังแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเลยครับ ก็ได้เห็นพฤติกรรมได้เห็นการกระทำได้เห็น การทำงานที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรเขาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน บางครั้ง มีโจรผู้ร้ายเข้ามาคนเป็นผู้ใหญ่บ้านคนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องทิ้งครอบครัวครับต้องมีที่แอบซ่อน ทำที่ซ่อนหลบโจรไว้ให้ลูกให้เมีย ผมยังต้องไป แอบอยู่ในที่ซ่อนระหว่างกอไม้ไผ่หลังบ้านเมื่อมีโจรปล้นบ้าน ของลูกบ้านแล้วพ่อต้องใช้อาวุธปืนลูกซองออกไปไล่ โจรออกไปยิงต่อสู้กับโจรเพื่อป้องกันลูกบ้าน นั่นคือหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เขาต้องทำครับ วันดีคืนดีพี่น้องเห็นครับ ชาวนาถูกโกง ฆ่าตัวตายไปแล้วหนี้สินล้นพ้นตัว กำนันผู้ใหญ่บ้านบางท่านไม่ได้ดูดำดูดีครับ แต่วันที่ พวกอธรรมมันต้องการจะข่มเหงน้ำใจคนไทยเรียกระดมมาคนพวกนี้กลับมาเป็นเครื่องมือให้ คนชั่วชาติที่มันคิดจะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์คิดจะแบ่งแยกประเทศคิดแต่จะปล้นชาติ พี่น้อง กำนันผู้ใหญ่บ้านสามชุกเขาเลยฝากผมมาถามว่า ภาคภูมิใจแล้วหรือครับที่ไปทำอย่างนั้น